สนับสนุนโดย Maybelline Clear Smooth All in One ผ้าอนามัยโซฟี
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้กำกับนะครับ แล้วก็วง Marketeer ครับผม ทีมแรกที่จะเริ่มนะครับ คือ TeamBee พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ บีอะค่อนข้างตีโจทย์แตกอยู่แล้ว เพราะว่าน้องในทีมของบีทุกคนอะค่อนข้างจะมีความใสเยอะ มีความเป็นเด็กเยอะ แล้วก็ ไม่ไม่ปรุงแต่งอะไรเยอะอะ
จับเวลาเลยครับ
จีได้ขึ้นเป็นคนแรก เพราะว่าด้วยความที่แบบอาวุโสสุดอะไรเงี้ยก็เออคนแรกคนแรกก็คนแรก
ไม่มั่นใจครับ อยู่คนเดียวไปก่อนครับ อันนี้คือไม่มั่นใจครับ มองนู่นมองนี่ก็ได้ครับ คิดว่าด้านซ้ายมีกระจกก็ได้ครับ มองหน้าตัวเองในกระจก อ่า เดินมา มาเลยครับ อ่า เต้นเลยครับ เพลงหยุดครับ โอเคครับ กลับไปที่เดิมครับ ยังถ่ายอยู่นะครับ เฟลเฟลในตัวเองครับ
ก็แบบพยายามแบบคิดคิดก่อนว่าแบบเฮ้ยมาทำอะไรที่นี่วะแบบ เฮ้ยไม่ชอบอ่ะไม่ชอบไม่ชอบทำไมต้องมาเต้นอะไรเงี้ย
จีเขาจะติดดูโตโตกว่าอายุนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาจะดูลุกลุกโตไปหน่อยนึง
เอาเพลงมาครับ ไปครับ
แล้วยิ่งด้วยเพลงมันแบบเหนื่อยๆอ่ะมันแบบมันเหมือนต้องเต้นบัลลาดว่าเต้นเพลงคู่มากกว่ามันไม่เหมือนแบบ เออ ไม่มันไม่เซ็กซี่เลยอ่ะ
เต้นให้เหมือนเต้นเป็นกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ โอเคครับ คัดครับ ต่อไปได้เลยครับ
โอ๊ยลุ้นแทน โอ้ยตาย
ตอนที่อยู่ข้างๆก็พยายามคิดตลอดเวลาว่าไม่รู้จะทำยังไงทำจะทำได้ไหมแบบตื่นเต้นกลัวทำออกมาไม่ดี หนูก็แบบพยายามเต้นเต้นแล้วก็แบบมองหน้าพี่ๆทั้งสี่ห้าคนแล้วบอกว่าพี่คะหนูเป็นคิดในใจหนูเป็นยังไงคะหนูเซ็กซี่หรือยังพี่ชอบไหมคะชอบไหมคะพี่คะ
นี่ฉันมางาน The Face หรือว่าเป็นงานแฟนตาซีเนี่ย
ทุกคนครับเล่นให้มันจริงๆหน่อยนะฮะ เอาแบบเรารู้สึกอะฮะ
เชิญ mentor ครับ
อยากได้แบบไหนวะคะคือบอกได้แอบนั่งด้วยได้ปะ
ได้ครับ
ทุกคนนี้ยังเต้นไม่เซ็กซี่ใช่ไหมเวลาจะพูดไม่ต้องพูดออกมาก็ได้เดี๋ยวคนอื่นรู้
ครับ ได้ครับ
คืออยากให้เขาเซ็กซี่กันเลยใช่ไหมพออันที่สองอะค่ะ
ใช่ครับเซ็กซี่กันหน่อยก็ได้
เซ็กซี่เลย
ใช่ครับอ่ะเพลงหยุดครับ
โอเคขอบีฟนิดนึง อีกอันหนึ่งคือเซ็กซี่ไปเลยเซ็กซี่เหมือนเคยดู Britney Spears ป่ะ ฟลอร์นี้เป็นของน้องเวทีนี้เป็นของน้องน้องทำอะไรก็ได้จะคลานจะ ได้หมดเลยจัดเต็มเลยเซ็กซี่เร่าร้อนแล้วพยายามมองไปไปที่นักร้องที่นั่งอยู่เป็นกลุ่มโอเค ready โอเค ลิลลี่มีความเด็กเด็กจริงๆเด็กมากถ้าลิลลี่ไม่เข้าใจโจทย์เนี่ยลิลลี่ไม่สามารถทำได้หรอก โอ้โห
ฉันคือโคโยตี้
นึกในใจว่าอย่างนี้ภูมิกับชอบไหมคะ
โอ้โห อายุสิบสามแล้วเนี่ย
แม่ขาอย่าโกรธหนูนะนี่คือการแสดง
คนต่อไปค่ะ ขออะไรที่ประทับใจประทับใจสักช็อตสองช็อตโอเคละ
หนูโตมากับเพลง Britney Spears ค่ะ เป็นเด็ก Britney Spears ค่ะ All the pretty girls
flirt หน่อย flirt flirt หน่อยโอเคดูฉันสิ อ่าฮะโปรยเสน่ห์นี่หนุ่มๆนั่งตรงนี้จริงๆโปรยเสน่ห์สิ อยู่นี่ให้เขารู้สึกว่าว้าวเซ็กซี่จังเลยอ่ะ อ่าฮะ
ติช่า acting อะดีนะ acting ดีรูปร่างดีแต่ว่าหน้าเขาดูไม่แพง
เพราะฉะนั้นหนูก็ไม่หมายนะถ้าเกิดคือหนึ่งในทีมหนูชนะหนูก็จะดีใจมากๆเลย
ต่อไปได้เลยครับ
จุกู้ค่ะ ถ้าพี่เต้นไม่เป็นเนาะพี่จะแบบทำอะไร
โอเคได้
เต้นแบบเด็กๆอ่ะ
ได้ได้
เออ จุกู้เนี่ยคือน่าจะได้อยู่แล้วเพราะหน้าเขาเป็นเขาอยากได้ high school แบบนักเรียนรัฐบาลอ่ะ เต้นเต้นเก๊ๆกังๆกว่านี้
ครับเพลงหยุดครับ
ไปบิวตัวเองมาใหม่ โอ้ยทำไม่ได้เลยอ่ะ
น้ำตามันจะไหลจริงๆนะถ้าซูมดีๆอ่ะเอาจริงๆเต้นอะไรวะแบบ
เพลงมาเลยครับ
ใส่เข้าไปเต็มเหนียวเลยลูก
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ
หันมาหันมา flirt กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ ขอ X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  ขอเซ็กซ์ว้าว โอเค
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
พี่บอกตรงๆเลยว่าทีม B เนี่ยพี่จำใครไม่ได้เลย จุกรูไม่ได้อยู่ในหัวสมองพี่เลยอะหน้าเขาว่าไม่น่าจะสวยพอที่จะมาเป็นนางเอกได้
ทีมBee ต้องบอกว่าเป็นคนที่มี character ที่ชัดเจนมากในแต่ละคน แล้วทีมพี่เกดล่ะจำใครได้บ้างจำได้น้อยมากอะเบียงจำไม่ได้เลย
ทีมต่อไปเป็นทีมของลูกเกดนะครับ จับเวลาครับ
เข้ามาถึงรอบลึกขนาดเนี้ยหนูก็ไม่ได้เข้ามาเล่นๆด้วย หนูก็ตั้งใจจริงๆ
สำหรับหนูว่าโอเคนะ ฝากความหวังไว้ที่โกโก้
นี่
โกโก้รู้สึกแข็งมาก over acting เกินไปดูไม่เป็นธรรมชาติถูกลืมไปเลย
เอาครับเซ็กซี่เลยครับ วันนี้เขาดูอายุอายุมากไปหน่อยนะครับดูมีความโตไปนิดนึง
character อาจจะไม่ใช่อย่างที่ผู้กำกับต้องการพูดจริงๆเขาดูเกินที่จะเป็นวัย high school นะ
รู้อยู่แล้วอะค่ะ
เอ้ยกี่นาทีแล้ว
อีกหนึ่งนาที
mentor mentor คันแล้วฮะอยากลงมา
โคตรไม่ self เลย โคตรไม่ self เลย
ก็กดดันนิดนึงไม่ไม่มันไม่รู้ยังไงอะ
mentor ครับ เชิญครับ ระวังครับระวัง
สวัสดีค่ะ สิ่งแรก สิ่งแรกเลยค่ะเก็บเป็นคนเสียงดัง อย่าตกใจนะคะ
ขอขอหนึ่งนาทีทุกคนจะมีโอกาสแค่หนึ่งครั้ง ถ้าหนูไม่ได้เงินวันนี้อะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่มีบ้านอยู่ค่ะ
แล้วหนูจะไปไหน หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน
ไม่มีที่อยู่
แล้วน้องล่ะ
น้องก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วไงล่ะ
อย่าพึ่งหยุดอย่าพึ่งเต้นมองก่อน มองรอบข้างก่อน รอบข้างตัว
มาเต้นเลยครับ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเต้นอย่างนี้กลับบ้านไปเถอะ ไม่ได้เรื่องโว้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
พี่เกดแบบโหแบบดังมาก ช็อกช็อกไปเลยแล้วก็เลยรีบวิ่งลงไปแบบโกรธไหมโกรธคนมาโหไล่ขนาดนี้เป็นพี่พี่ไม่โกรธเสียใจก็เสียใจเนาะ
หนูเล่นตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยหนูน้ำตาคลอตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยอย่าห่วงเต้น อย่าห่วงเต้นอยู่นิ่งๆเฉยๆอย่าห่วงผมไม่ต้องออกไปเวลาเราเรากลัว แล้วเราไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำเราไม่ได้หายใจปกติเราต้อง เวลาเดินออกไปไม่ต้องรีบเดิน อย่ารีบเดินออกไปเพราะพี่ก็ให้คิวแล้วเดินหยุด เราค่อยๆเดินหนูมาทำไม หนูมาทำไมพ่อเป็นอะไรพ่อหนูเป็นอะไร
นอนอยู่กับที่ไม่รู้เรื่องค่ะเป็นเจ้าชายนิทรา
พ่อจะตายไหม
เฮ้ยทำอะไรวะทำไมไม่เต้นเว้ย โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยลงไปเหอะเต้นอย่างเงี้ยเฮ้ย ไปไป ไปไปไกลๆไปเลยอย่ามาเต้นตรงนี้
คือไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยว่าโหไปหน้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยด้วยความที่เราตกใจแล้วนึกจริงๆว่าคือคนที่แบบมาเที่ยวผับแล้วไม่พอใจที่เราเต้นโหโหจนแบบร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ย
ฉันสวยฉันเซ็กซี่ เต้น หันด้านข้างให้กล้อง เต้นแอนไว้เยอะๆลูกกระดกก้นไว้ลูก
ดูคุณแม่คุณแม่
เอาพี่เล่นก็ได้นะ
หมดเวลาครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะคะ
ก็มั่นใจว่าจีน่าเป็นคนที่แสดงดีที่สุดใน TeamLukkade ณตอนนั้น
รู้สึกอยากทิ้งความหวังไว้ที่พี่จีน่ามากตอนนี้
ยังไงหนูว่า TeamLukkade ก็ต้องชนะ
ไปไปไปลงไปเลย ลงไปเลย
มันต้องเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็โทษเด็กไม่ได้นะ มันต้องโทษที่ mentor เปล่า